สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เชฟ ขอยากกินลาบหมูครับ เพื่อนๆขอมาตัวแล้วก็เชฟจะย่างขึ้นตัวเนาะจะบอกว่าคลิปนี้ขอเชฟอู้กับเมืองอ่ะเชฟก็จะอู้กับเมืองขึ้นเนาะ จะประลดประแลด กันไปพ่องอ่ะขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะ อันนี้เป็นผัก ที่เขาเตรียมมาทั้งหมดเนาะ นี่ใบจันทร์ผักหน้าหนาวก็จะงามหน่อยนึงอันนี้เป็นผักจากสวนหมดเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนี่งามหน่อย มะลิไม้ครับ แล้วก็พริกลาบที่เชฟคั่วคนเดียว หอมเจียววันนี้จะเป็นอัน ลาบหมูคั่วนะครับวันนี้จะมากินดิบนะครับ อันนี้เป็นจิ้นหมูนะครับอันนี้ก็เป็นเลือดข้างในนี่เชฟก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะซอย แล้วเดี๋ยวขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยนะครับ อันนี้เป็นมะลิไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูนี่ไปลาบก่อนนะครับเชฟก็จะใส่เกลือแล้วก็จะใส่ <coughs> จะไข่ไปหน่อยกันท้องเสียนะครับ คลิปสั้นๆนะครับฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ตอนนี้เชฟก็ลาบจีนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซอยเครื่องในเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อย เดี๋ยวเราจะยำกันเลยนะครับ ใส่ชูรสนิดนึงครับ แล้วเราจะทยอยเอาเนื้อใส่มาเรื่อยๆนะครับใส่ทีละหน่อยละหน่อยนะครับ เป็นวัฒนธรรมการกินของคนตั้งเหนือนะครับ ทางภาคอื่นเชฟก็ <coughs> คงมีกินเหมือนกันแต่คนละอีกสไตล์นึงทางอีสานเนาะ เดี๋ยวขอคนให้เข้ากันกำเดียวนะครับเนาะ โอเคครับเหนียวละ เราจะเอาเครื่องในใส่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะครับเนาะ เข้ากันละเดี๋ยวเชฟชิมหน่อยเนาะ เชฟจิมมันหน่อย แล้วขออนุญาต จิบน้ำกระเจี๊ยบด้วยเนาะ ว่ามันจับพริกจับเกลือยัง อืม จับพริกจับเกลือแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปคั่วเนาะ เอาละครับเดี๋ยวผักมันจะช้ำเอาไปคั่วก่อนครับ เราจะเอาไอ้กระทะที่เราเจียวกระเทียมเนี่ยนะครับ มาคั่วนะครับเขาจะทำง่ายๆอย่างที่เชฟเคยสอน เออเคยสอนเราเคยบอกนะครับแล้ว ไอ้ กระเทียมน้ำมันกระเทียมเจียวเราใส่ไปหน่อย แม่ ได้ไปโบกสองโบกนี่อู้ม่วนอะเชฟอะ เราไม่ต้องการให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ ช่วงนี้ถ้าเฮากินซุปนี่เฮาก็จะนี่หน่อย เลี่ยง โรคภัยไข้เจ็บได้เนาะ มันเป็นธรรมชาติ แล้วเราจะเอาน้ำซุปที่เฮาต้มไอ้เครื่องในเนี่ยใส่เข้าไปหน่อย เอาละครับเราเน้นความปลอดภัยใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาปีใหม่ก็ม่วนเนาะ เป็นอะไรอย่างขึ้นมาเป็นนอนหุ่งยาแล้วมันม่วนนะ เอาละครับเดี๋ยวเอาไปใส่จานแล้วนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบหมูคั่วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาคั่วหน่อยเพราะว่า ใกล้สิ้นปีแล้วเดี๋ยวเราจะได้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันจะได้ม่วนๆหน่อยนะครับเนาะ เราจะได้แอลปีใหม่กันฮืออันนี้เพราะว่าถ้าเป็นอย่างมานี่ มันจะบ่ม่วนเอาเขาเอา ไอ้พักที่เขาเหลือนี่โรยหน้าหน่อยนะครับเนาะ หอมเจียวมา โรยหน้านิดนึง พริกขี้หนูทอด เรียบร้อยครับน่าทานกว่าครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟนะครับวันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเนาะ ถ้าเป็น ลาบคั่วนี่มันจะเปิงกับข้าวสวยร้อนๆเอาละครับเดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ลาบคั่ว หมูเดี๋ยวมานั่งทานด้วยกันครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลาบคั่ววันนี้เราก็ <coughs> เอาอนามัยนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ เชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยเนาะกับบรรยากาศ หนาวๆแบบนี้ แก้หนาวหน่อย ช่วงนี้ก็ผักก็หน้าหนาวนี่ผักก็จะสวยๆนิดนึง <coughs> แต่หนาวมากเชียงใหม่ตอนนี้นี่หนาวแบบ จับใจเลยเชฟจะบอกให้นะ ใครที่จะขึ้นมาเที่ยว เอ่อเชียงใหม่เนาะ เอาเสื้อหนาวมาเยอะๆหน่อย แล้วช่วง เทศกาลปีใหม่เนาะ เชฟก็แนะนำว่า ถ้าจะขึ้นไปดอยอินทนนท์ก็ ไปพักใกล้ๆภาษาอันวัยรุ่นเปิ้นว่าอย่างเหรอ เชฟจะลืมละว่าเพื่อนๆให้อู้กำเมือง ภาษาวัยรุ่นเปิ้นฮ้องว่าคนนักขนาดเนี่ย ถ้าเอาไปจ้าน้อยนี่ มันจะเหยียบกันตายนะ <laughs> ภาษาวัยรุ่นเปิ้นฮ้องว่าอย่างเหรอ คนไม่เป็นล้านเนี่ยบนนั่นน่ะดอยอินทนนท์น่ะไม่หนอ <laughs> เชฟก็เลยว่าอืม แนะนำเพื่อนๆเนาะ ถ้าไปดอยอินทนนท์ก็พักใกล้ๆ แล้วสักถ้าจะไปดูเอ่อ พระอาทิตย์ขึ้น เอ่อตรงกิ่วแม่ปานเนาะเพื่อนๆก็ต้องไปตั้งแต่ เชฟแนะนำเลยเนาะตีสองขึ้นไปเลย ถ้าตีสองเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ตกรถแน่เพราะว่าบนนั้นน่ะมีคนจองที่เยอะ เพราะว่าเคยไปละคิดว่าเป็นคนในพื้นที่ ตีสี่ ตีห้าไปแล้วเป็นไงอ่ะผลสุดท้าย ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่เบียดกับเขานะ ต้องอยู่ห่างๆเลยอ่ะรถนี่แน่นตึ๊บเลย คนเยอะมาก อือหืออร่อยมาก อืมหอม หอมเลือดที่เราเอาไปคั่วสุกเนาะแล้วก็หอมอ่า กระเทียมเจียว อือหือ หอมมาก อื้อหือ แต่ว่ายอดเยี่ยม ลำขนาด ส่วนมากเชฟก็จะบอกให้คั่วอะไรนะ เชฟก็จะเอา กินดิบเนาะ อื้อหือเหมาะ เหมือนเดิมนะเชฟก็จะเตือน เพื่อนๆที่เอาละอ่อนขึ้นไปตัวเนาะ ก็ ละอ่อนนี่มันจะตื่นขวายหน่อยเนาะ ต้องหอบมันไปตอนที่มันหลับมันน่ะเอาไปตัวอย่างนั้นน่ะ เพื่อนๆถึงจะได้เห็นอัน พระอาทิตย์ขึ้นเนาะ แล้วหมอกลงนักในข้างบนนั่นนะ ข้างบนนี่หมอกเต็มเลยระวังละอ่อนไปสบายด้วยเนอะ ใส่เสื้อหนาวมันเป็นนักๆหน่อย ขนาดเชฟนี่ยัง ล่อแร่ล่อแร่เลยอะ เกือบไปเกือบไปอ่ะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <coughs> อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะเมื่อวานนี่ฮ้อนขนาดนะเมื่อวานนี่เชียงใหม่นี่ฮ้อนมาก แล้วก็อัน เมื่อคืนนี่เย็นลงเลยนะเพื่อนๆนะเย็นแบบนี้เลยอะ ไม่เอาให้มันม้วนๆก็จับจังหวะให้มันดีๆบ่ให้ บ่ให้มันตกรถเนาะก็ เรียดเวลา พอดี ที่เชฟขึ้นไปหุ่นแล้วนี่ก็ไม่ใช่อย่างนะเปื้อนไม่แอว โดยปกตินะเชฟก็จะมาขึ้นไปช่วงหน้าเทศกาลนะ ก็คือนักท่องเที่ยวเป็นแอวกันเต็มที่เนาะเชฟก็จะไปช่วง วันธรรมดาเนี่ย บ่ไปรูปมันอยู่มันกินน่ะนักท่องเที่ยวมัน แต่มันม่วนมันมีความสุขนักๆ เปิ้นจะได้ติดใจแล้วมาแอลใหม่ เขาดาวนี่เชฟก็บอกไปไหนนะเพราะว่าอย่างงอรถนักขนาดอ่ะโอ้โหนั่นจะไม่นี่รถติดเต็มเบอร์เต็มเบอร์อ่ะ บ่ม่วน ไปไกลๆมองอี้มองอี้นี่โอ้ติดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตายไปล้มหมดเชฟอะ แล้วรถเชฟมันเป็นรถน้อยเนาะ เป็นรถน้อยแล้วเป็นเกียร์ธรรมดานี่เครื่องมันจะฮ้อนเวยขนาดอ่ะ ฮ้อนเวยแล้วแอร์มันบ่ค่อยเย็นนี่ แต่ถ้าถามว่าม่วนกว่ามันก็ม่วน แต่มันบอกม่วนตรงไปรูปมันอยู่มันกินเนี่ย เขาเป็นคนพื้นที่เนาะ เขาเอวมาได้ก็ได้อะ มะเขือเทศนี่ก็ปลูกคนเดียวนะผักนี่เชฟปลูกคนเดียว หวานเจี๊ยบเลยกินแล้วสบายใจผมสารเคมีอย่างสักอย่าง ล้ำขนาด เชฟก็แนะนำเพื่อนๆที่จะมาแอวเนาะเพื่อนๆมาแอวเพื่อนๆก็วางโปรแกรมไว้หลายๆที่ ว่าวันนี้อยู่ที่ไหนวันนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ จะได้วางคอนเซ็ปต์ได้เป็นตี้เป็นตี้เนาะเพราะว่า คนมันนักรถมันติด แล้วที่พักที่อย่างเนี้ย เชฟขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆนี่จองไว้ก่อนจองล่วงหน้าไว้ เพราะว่า คนมันนักนี่มันจะลู่กันเนาะมันจะแย่งกัน แล้วเวลามัน แย่งกันเลยไอ้หัว อืม บอกอู้เนาะ <laughs> บอกอู้เนาะ อู้แล้วก็เดี๋ยวจะบดีเนาะ ในนี้ไหนก็แนะนำเพื่อนๆมาแล้วเนาะคือคนมันนักมันจะมีขั้นอย่างนะเนาะ คือมันจะแบบปกติอะนึกออกก่อน แต่ถามเชฟว่ามันดีกว่ายังนะเชฟว่ามันบอกให้ดีจะได้ เหมือนเอาเปรียบกันนะมุ นั่นว่าจะบอกอู้ละ อู้เห็นน้อยเนาะ ให้กำลังใจเพื่อนๆจะมาเอวกัน โอ้ย สุมาเด้อเนอะเพื่อนๆเนอะตกไปหน่อยเป็นอย่างอะ เมาก็โม้เลยอะ ก็เลยว่า อย่างเชฟเนี่ยคนในพื้นที่เชฟก็พอจะรู้นะว่า มันจะสมควรจะราคาเท่าใดเนาะเชฟก็จะรู้ อือหือ จำขนาดอะ เอาละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ เดี๋ยวเชฟก็จะปิดคลิปละ แล้วก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆมาแอบจังใหม่อย่างม่วนๆเนาะ วางโปรแกรมมาแอวแล้วก็ขอให้มีความสุข มีความสุขกันทุกคนเนาะ แล้วก็ ไผ่ที่เอาละอ่อนมาก็ ดูแลละอ่อนดีๆหน่อยเนาะ ดูแลเป็นพิเศษนิดเถอะเพราะคนมันนัก อาหารเมืองเชียงใหม่นี่เพื่อนๆก็ search เอาเนอะร้านลำๆนี่นักขนาดอะ search เอาเถอะใน Google นั่นน่ะ แล้วก็เลือกเอาเลือกตามแนวแนวแนวที่เราจะวิ่งผ่านรถ แนวที่เราจะวิ่งรถผ่าน เอาละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีนำเสนอเดี๋ยวค่อย ป้ากันใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้เชฟอวยพรให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยเนาะขอให้แอลกันอย่างสนุกสนานเนาะ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ